ภารกิจยกพลขึ้นบกในการฝึก COBRA GOLD ในปีนี้ของเรือหลวงสุรินทร์จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
การปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก มีภารกิจหลักเพื่อแย่งยึดพื้นที่บริเวณหัวหาดของฝั่งตรงข้าม โดยใช้สรรพกำลังทางเรือและกำลังรบยกพลขึ้นบก เริ่มจากการระดมยิงหัวหาดด้วยปืนใหญ่เรือ อากาศยานจะทำการสนับสนุนอากาศอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการลิดรอนอำนาจการยิงตอบโต้ของข้าศึก หลังจากนั้นกำลังจะยกพลขึ้นบก และจะเข้ายึดหัวหาด และดำเนินกลยุทธ์ลุกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามต่อไป พร้อมทั้งสถาปนาหัวหาดให้มีความปลอดภัยต่อกำลังรบ ซึ่งในปีนี้เองมีกำลังพลเข้าร่วมการฝึกจัดกำลังรบจากกองทัพไทย กองทัพสหรัฐอเมริกา และกองทัพสาธารณรัฐเกาหลี โดยกองทัพสหรัฐได้มีการนำเรือ USS Somerset และเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารต่างๆ มาเข้าร่วมการฝึกร่วมกันกับในส่วนของกำลังฝ่ายไทย โดยกองทัพเรือได้มีการนำเรือหลวงสุรินทร์และเรือหลวงมันใน พร้อมกำลังรบยกพลขึ้นบกรถสะเทินน้ำสะเทินบก สำหรับในส่วนของกองทัพเกาหลีได้มีการนำเรือและรถสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้อีกด้วย การฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างความพร้อมรบ และเพิ่มพัฒนาขีดความสามารถทางทหาร รวมทั้งแสดงแสนยานุภาพทางทหาร ในการปฏิบัติการร่วมของกองทัพพันธมิตร เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพไทย มีความพร้อมรบทุกมิติ รวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมิตรประเทศ และความร่วมมือทางทหารอันเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติตลอดไป
One, two, three. Thank you. และนั่นก็คือภาพรวมนะครับของการฝึก COBRA GOLD ของเรือหลวงสุรินทร์ในการยกพลขึ้นบกในปีนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตามข้อมูลทางด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้กับผมร้อยโทเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ